สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์ประธานมูลนิธิเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันทุจริตมอบหมายให้นายอนุรักษ์อมรเมตตาจิตมายื่นหนังสือถึงศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการขอให้ตั้งกรรมการสอบสวนแก้ไขเปิดกว้างและยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้างงาน ระบบประมวลผลแบบคลาวด์วงเงิน สองจุดแปด พันล้านบาทโครงการประกวดจัดราคาซื้อซอฟต์แวร์สำเร็จรูปพร้อมพัฒนาแพลตฟอร์มการจัดการเรียนรู้แห่งชาติใช้เทคโนโลยีดิจิตอลเป็นฐานระยะที่สองวงเงิน หนึ่งจุดสามสาม พันล้านบาท โครงการเช่าแท็บเล็ตโครงการประกวดราคาเช่าใช้อุปกรณ์การเรียนการสอนวงเงิน หนึ่งจุดสี่หก หมื่นล้านบาทว่าอาจกระทำผิดพรบว่าด้วยการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ สองห้าสี่สอง มาตรา สิบเอ็ด สิบสอง หรือไม่นายมงคลกิตติ์กล่าวว่าทั้งสามโครงการมีข้อพิรุธหลายอย่างได้แก่โครงการระบบประมวลผลแบบคลาวด์และโครงการประกวดราคาจัดซื้อซอฟต์แวร์มีการกีดกันคู่แข่งมีการล็อกสเปคอุปกรณ์ระบบ Security และระบบ Database ใช้ผลิตภัณฑ์ได้เพียงยี่ห้อเดียวเท่านั้นจัดทำราคาสูงเกินจริงในงานระบบ Security และ Database บริษัทเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในโครงการไม่ยอมออกหนังสือตัวแทนผลิตภัณฑ์ให้กับบริษัทอื่นๆนอกจากบริษัทในซุ้มเพื่อมาเป็นคู่เทียบ เพื่อปิดกั้นหรือกีดกันคู่แข่งรายอื่นไม่เปิดโอกาสให้นำผลิตภัณฑ์ยี่ห้ออื่นเข้าในโครงการโดยล็อกสเปคซอฟต์แวร์และอุปกรณ์ระบบ Security สองงานนี้สามารถทอนได้เจ็ดร้อยล้านบาทโครงการเช่าแท็บเล็ตห้าโซนหรือโครงการประกวดราคาเช่าใช้อุปกรณ์การเรียนการสอนมีนักการเมืองใหญ่ร่วมมือผู้บริหารและข้าราชการประจำส่อเอื้อประโยชน์มีการร่วมมือกันกับบริษัทเอกชนสามเจ้าทำราคากลางสูงแบ่งงานกันหลังบ้านล็อกสเปคกีดกันผลิตภัณฑ์แท็บเล็ตเพียงสามยี่ห้อยี่ห้ออื่นไม่สามารถเข้าแข่งขันราคาได้เลยถูกร้องเรียนล้มประมูลไปแล้วหนึ่งครั้งซื้อโดยส่วนกลางห้าโซนแจกทั่วประเทศปัจจุบันมีการแก้คำสั่งโดยให้แต่ละเขตพื้นที่จัดซื้อจัดจ้างกันเองโดยสพท.ส่งร่าง ที โอ อาร์ แนบให้สพม สพป เป็นต้นแบบไปตั้งกรรมการ ที โอ อาร์ ระดับเขตพื้นที่ใหม่ซึ่งมีการกำชับจากนักการเมืองและข้าราชการชั้นสูงให้เหมือนเดิมคล้ายการทุจริตสนามฟุตซอล ทั้งสามโครงการเคยถูกร้องเรียนและล้มโครงการไปแล้วปัจจุบันโครงการระบบประมวลผลแบบคลาวด์และโครงการประกวดราคาจัดซื้อซอฟต์แวร์ ให้ยื่นประกวดราคาวันที่สองตุลาคมหกแปดน่าจะได้แก๊งของบอส่วนโครงการแท็บเล็ตอยู่ระหว่างทยอยประกวดราคาซึ่งกระบวนการโกงแท็บเล็ตคือนักการเมืองใหญ่สั่งการให้นายฟอคุยกับ เอส แอล ไอ ตัวแทนผลิตภัณฑ์แท็บเล็ตในประเทศไทยประสานนายทอนางสาวพอดำเนินการทำสเปคให้ได้สามยี่ห้อซึ่งเป็นสเปคเก่า หนึ่งถึงสอง ปีซึ่งตกรุ่นแล้วมีการออกข้อกำหนดของ ซี พี ยู ที่เจ้าอื่นไม่ผลิตกำหนดซอฟต์แวร์หลายชนิดให้หายากล็อกหนังสือรับรองเครื่องแท็บเล็ตจากกสทช.ซึ่งยี่ห้ออื่นถ้าผลิตต้องใช้เวลานานมากกว่าจะรับรองจากนั้นนายฟอสั่งการตัวแทนแท็บเล็ตยี่ห้อ เอส แอล ไอ ออกหนังสือแต่งตั้งเฉพาะผู้ที่กำหนดชนะในงานเขตสพมสพป สองร้อยสามสิบห้า เขตเท่านั้น หาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สองพัน ล้านบาท จากยอดวงเงินประมูลให้กับนักการเมืองใหญ่เอาไว้ซื้อเสียงเลือกตั้งปี หกแปด ซื้อเสียงได้สัก ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ เขต แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านบาท ซึ่งนายฟอร์จะร่วมมือกับอดีตข้าราชการระดับสูงและนางสาวพอกำชับให้ผอ.สพม สพป พัสดุกำหนดสเปคให้เหมือนต้นร่าง ที โอ อาร์ สพท เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่เชื่อฟังเตรียมตัวถูกย้าย นายมงคลกิตติ์กล่าวทิ้งท้ายเพื่อให้ได้อุปกรณ์การเรียนการสอนที่มีคุณภาพ คุ้มค่ากับงบประมาณที่ลงทุนใหม่ จากที่กล่าวมาทั้งหมดสองไม่ทุจริต มีการหัวกันทำราคากลางสูง ล็อกคุณลักษณะเฉพาะเพื่อกันเป็นเงินทอน หรือนำเงินทอนตอบแทนพรรคการเมือง และกีดกันคู่แข่ง และชี้นำสเปค โดยนายฟอร์คนของนักการเมืองใหญ่ใช้วิธี คล้ายกับทุจริตสนามฟุตซอลของสพทที่แนบ ที โอ อาร์ แผ่นซีดีกำชับผอ.สพม สพป ซึ่งคดีนี้ศาลได้ตัดสินจำคุกเป็นจำนวนมาก บางส่วนถูกให้ออกไล่ออกจากราชการ นายมงคลกิตติ์ระบุว่าหากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้รับหนังสือแล้ว ยังไม่ดำเนินการแก้ไขให้แล้วเสร็จและไม่ตรวจสอบ ไม่ระงับยับยั้ง มูลนิธิเครือข่ายต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันก็มีความจำเป็นต้องดำเนินคดีท่าน ในความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด และกระทำผิดฐานเป็นตัวการร่วม ตามพรบว่าด้วยการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ สองห้าสี่สอง มาตรา สิบเอ็ด สิบสอง ต่อคณะกรรมการปปช.ต่อไป
กราบสวัสดีสื่อมวลชนที่สภาผู้แทนราษฎรนะครับผมมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์นะครับ ในฐานะประธานมูลนิธิเครือข่ายต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันนะครับวันนี้นะครับเรื่องนี้ วันนี้มายื่นอยู่ประมาณสามเรื่องด้วยกันก็คือเรื่อง การจัดซื้อจัดจ้างระบบคลาวด์สพท สองพันแปดร้อย ล้านนะครับโครงการที่สองคือโครงการซื้อซอฟต์แวร์สำเร็จรูปนะครับ พัฒนาแพลตฟอร์มการการจัดการการเรียนรู้แห่งชาติระยะที่สอง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ล้าน แล้วก็โครงการที่สามโครงการแท็บเล็ตเดิมนะฮะ ให้เช่าแท็บเล็ตประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบสี่ ล้านด้วยกันซึ่งทั้งสามโครงการนี้ ผมเคยยื่นหนังสือต่อท่าน อดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐกิจดิจิทัลและเศรษฐกิจนะฮะท่านประเสริฐจันทรรวงทองนะครับแกนนำพรรคเพื่อไทย ซึ่งณขณะนั้นเนี่ย ได้ยื่นไปแล้วแล้วก็ทางท่านประเสริฐเนี่ย ได้ทำหนังสือให้ทางสปทกระทรวงศึกษาธิการตรวจสอบแล้วสรุปสุดท้ายเนี่ย มีการยกเลิกทั้งสามโครงการนะครับเพราะเราร้องเรียนว่ามันมีการล็อกสเปคนะครับในส่วนของโครงการคลาวด์แล้วก็โครงการของซอฟต์แวร์ประมาณ สี่พันสองร้อย ล้านด้วยกันและในส่วนของแท็บเล็ตเช่นเดียวกัน เราก็เข้าใจว่าโครงการดังกล่าวจะมีการปรับปรุงแก้ไข ให้เป็นธรรมสำหรับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนนักศึกษา ในอนาคตแต่ปรากฏว่าณปัจจุบันนะครับทั้งสามโครงการเนี่ยได้เดินเครื่องต่อนะครับแต่การเดินเครื่องต่อ มิได้มีการแก้ไข ในรายละเอียดคุณลักษณะหรือเรียกว่า ที โอ อาร์ ยังเป็นการล็อกสเปคเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของโครงการระบบระบบคลาวด์และระบบซอฟต์แวร์เนี่ยยังยังล็อกเหมือนเดิม แต่ในส่วนของแท็บเล็ตเนี่ยมีการดำเนินการที่แยบยลมากขึ้นเหมือนการทุจริตสนามฟุตซอลนะครับ ผมขออธิบายในส่วนของโครงการระบบคลาวด์ แล้วก็ระบบการจัดซื้อซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับในรายละเอียดเนี่ยมีการกีดกันคู่แข่งโดยการล็อกสเปคในส่วนของระบบ Security และระบบของ Database โดยใช้ ผลิตภัณฑ์ที่มียี่ห้อเดียวเท่านั้นนะครับแล้วมีการดำเนินการในการจัดทำราคากลางที่สูงเกินกว่าความเป็นจริงนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งคือบริษัทเจ้าของผลิตภัณฑ์ในโครงการดังกล่าวเนี่ย ไม่ยอมออกหนังสือแต่งตั้งให้กับบริษัทอื่นๆที่จะเข้าแข่งขันในรายการนี้ก็คือไม่เปิดโอกาสแล้วก็ทำราคากลางที่สูงเกินกว่าความเป็นจริงนะครับ แล้วก็ในส่วนของแท็บเล็ตเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งขออธิบายในส่วนของระบบคลาวด์และระบบซอฟต์แวร์ก่อนนะครับ ระบบคลาวด์เนี่ยนะครับจะมีการล็อกซอฟต์แวร์ในส่วนที่เป็นระบบ Security และระบบ Database นะครับ ในส่วนของยี่ห้อของซอฟต์แวร์เนี่ยที่มีการล็อกกันก็คือที่จะไม่ออกหนังสือแต่งตั้งให้กับ บริษัทอื่นๆก็คือซอฟต์แวร์ของ Oracle นะครับ อ่า Oracle นะครับแล้วก็ระบบ Security เนี่ยนะครับก็จะเป็นของในส่วนของเขาเรียกว่ายี่ห้อว่า Fortinet Fortinet นะครับ ซึ่งทั้งสองอันเนี้ย ไม่สามารถที่จะมีใบแต่งตั้งให้กับบริษัทอื่นเข้าได้เลย ซึ่ง ในรายละเอียดของการ ล็อกระบบ Security และระบบ Database ตรงจุดนี้นะครับเขาล็อกให้กับ บอยชื่อไอ้บอยอย่างเดียวนะฮะชื่อบอยนะฮะซึ่งเป็นคนเดิมที่เป็นคนดูแลในส่วนของพรรคสีน้ำเงินนะครับ พรรคสีน้ำเงินนะฮะดูแลหมายความว่าดีลกันตั้งแต่ต้นแล้วก็มาสวมต่อต่อนะครับ นี่คือในส่วนของระบบซอฟต์แวร์ แล้วก็ระบบคลาวด์ สี่พัน ประมาณ สี่พันสองร้อย ล้านด้วยกันซึ่งมีการทำราคาเฟ้อเกินกว่าความเป็นจริงไปประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทด้วยกัน